ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มทร.อีสานจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารสุรเกียรติ์เสถียรไทย มุ่งเป็นอาคารปฏิบัติการด้านระบบรางและอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ
เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจัดพิธีวางศิลาฤกษ์ก่อสร้างอาคารสุรเกียรติ์เสถียรไทย ณ ศูนย์การศึกษาหนองระเวียง มทร.อีสาน ตำบลหนองระเวียง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติการด้านระบบรางและอากาศยาน เพื่อรองรับการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ โลจิสติกส์ และการท่องเที่ยวของจังหวัดนครราชสีมา ในระดับประเทศและระดับนานาชาติ โดยมีศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ์ เสถียรไทย ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ มทร.อีสาน ให้เกียรติร่วมเป็นประธานในพิธี และมีพระเทพศรีมาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสวัดบึง พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.โฆสิต ศรีภูธร อธิการบดี มทร.อีสาน คณะกรรมการสภา คณะผู้บริหาร บุคลากรของมหาวิทยาลัย ซึ่งมีนายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา คณะผู้แทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่น ภายใต้มาตรการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำหรับอาคารสุรเกียรติ์เสถียรไทย ศูนย์ปฏิบัติการศึกษาด้านระบบรางและอากาศยานที่จะเริ่มก่อสร้างขึ้น เกิดจากการขับเคลื่อนของศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ์ เสถียรไทย ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกสภามทร.อีสาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิโรจน์ ลิ้มไขแสง อธิการบดี มทร.อีสาน ในช่วงปี 2558 ถึง 2564 ที่ผ่านมา เป็นจุดเริ่มต้นทำให้มหาวิทยาลัยเกิดการสร้างยุทธศาสตร์ด้านการขนส่งและท่องเที่ยว Logistics and Tourism โดยมุ่งเน้นที่เรื่องของระบบรางและอากาศยาน ซึ่งสอดรับกับยุทธศาสตร์ของชาติ เพื่อขับเคลื่อนพัฒนาประเทศไทย ทั้งนี้เพื่อเป็นเกียรติแก่ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.สุรเกียรติ์ เสถียรไทย ทางที่ประชุมผู้บริหารสูงสุดของมหาวิทยาลัยจึงได้มีมติที่ประชุมให้ตั้งชื่ออาคารปฏิบัติการศึกษาด้านระบบรางและอากาศยาน เป็นอาคารสุรเกียรติ์เสถียรไทย ศูนย์ปฏิบัติการศึกษาด้านระบบรางและอากาศยาน เพื่อเป็นเกียรติประวัติในคุณความดีและคุณูปการที่มีต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานสืบไป วราพร นามบุตร งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทร.อีสาน รายงาน
นายพลายพลชี้ราคาพลังงานแพงเงินเฟ้อสูงกดเศรษฐกิจไม่ฟื้น มองกนง.อาจขยับดอกเบี้ย นายพลายพลคุ้มทรัพย์ อดีตคณะกรรมการนโยบายการเงินเปิดเผยว่า ประเด็นราคาพลังงานปรับตัวสูงจากปัญหาระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงน่ากังวล เพราะกระทบต่อวงกว้างของเศรษฐกิจโลก ทั้งภาคเกษตร การส่งออก การลงทุนและการท่องเที่ยว ที่จะไม่ฟื้นตัวเต็มที่ในช่วงครึ่งปีหลัง ทำให้มองว่าตอนนี้พอจะมีเหตุผลในการปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของทางคณะกรรมการนโยบายการเงิน หรือกนง.แต่คงต้องดูการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยควบคู่ไปด้วย รวมทั้งปัญหาการเคลื่อนย้ายของเงินทุนเข้าออกระหว่างประเทศ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทางกนง.ว่าจะดำเนินการอย่างไร อย่างไรก็ตามแม้ตลาดโลกดีขึ้น แต่ยังมีประเด็นการเร่งตัวของอัตราเงินเฟ้อที่กดดันตลาดต่อเนื่อง ทำให้ไม่สามารถวางใจได้ แต่คงไม่ถึงกับเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งเศรษฐกิจในปีนี้ยังคงสดใสแน่นอน เพราะมีปัจจัยเสี่ยงที่ยังมากกว่าปัจจัยสนับสนุนการฟื้นตัว รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้า กับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี